Welcome back to SQ Car วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปพบกับการรีวิวรถมินิบัสสุดล้ำจากเกาหลีใต้ กับ Hyundai H350 Minibus รุ่นปี 2025 ที่ได้รับการพัฒนาใหม่ทั้งดีไซน์ ความสะดวกสบายและสมรรถนะการขับขี่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในรถโดยสารขนาดกลางที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์ การเดินทางสำหรับครอบครัวใหญ่หรือแม้แต่การนำไปใช้เป็นรถรับส่งผู้โดยสารระดับพรีเมียม มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Hyundai H350 Minibus 2025 มาพร้อมความทันสมัยที่ดุดันมากขึ้น ด้านหน้ารถถูกออกแบบด้วยกระจังหน้าทรงใหม่ขนาดใหญ่ พร้อมไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์ดีไซน์เฉียบคมที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับกลางคืนได้อย่างดี กันชนหน้าถูกปรับปรุงให้มีเส้นสายที่แข็งแรงและทันสมัย พร้อมช่องดักอากาศที่ออกแบบให้ช่วยเรื่องอากาศพลศาสตร์ ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายเรียบง่ายแต่หรูหรา กระจกบานใหญ่ทำให้ผู้โดยสารด้านในมองเห็นวิวภายนอกได้เต็มตา และยังช่วยให้ห้องโดยสารดูโปร่งโล่ง ส่วนด้านหลังติดตั้งไฟท้าย LED แนวนอนที่ยาวขึ้นให้ความรู้สึกกว้าง และมั่นคงตัวรถมีให้เลือกหลายสีแต่ที่ได้รับความนิยมคือสีขาวมุกและสีเงินเมทัลลิก ซึ่งให้ภาพลักษณ์หรูหราและดูมืออาชีพ เมื่อก้าวเข้าสู่ภายใน Hyundai H350 Minibus 2025 จะสัมผัสได้ถึงความกว้างขวางที่เหนือชั้น เบาะโดยสารถูกออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระผู้โดยสารได้ดียิ่งขึ้น พร้อมฟังก์ชันปรับเอนได้เพิ่มความสบายในระหว่างเดินทางไกล เบาะมีวัสดุหนังคุณภาพสูงและการเย็บที่ประณีต ห้องโดยสารสามารถเลือกการจัดที่นั่งได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น 13 ที่นั่ง 15 ที่นั่ง หรือสูงสุด 17 ที่นั่ง เพื่อรองรับความต้องการที่แตกต่างกัน ระบบปรับอากาศแบบแยกโซนช่วยให้ผู้โดยสารทุกแถวเย็นสบายเท่าเทียมกัน และยังมีช่อง USB และที่ชาร์จไฟให้ครบทุกแถวเหมาะกับยุคที่ทุกคนต้องการเชื่อมต่อออนไลน์ตลอดเวลา ด้านหน้าคอนโซลตกแต่งด้วยดีไซน์โมเดิร์น หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบนำทาง GPS และการเชื่อมต่อบลูทูธทำให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารสะดวกสบายมากขึ้น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยให้ผู้ขับควบคุมระบบต่างๆ ได้ง่าย โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องมองรอบคันและเซ็นเซอร์ถอยหลังที่ช่วยให้การขับรถขนาดใหญ่คันนี้ปลอดภัยและง่ายดายมากขึ้น ในส่วนของสมรรถนะ Hyundai H350 Minibus 2025 ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2.5 ลิตร เคอร์ดี้เทอร์โบที่ได้รับการปรับปรุงให้มีพละกำลังสูงขึ้นกว่าเดิม ให้แรงม้าประมาณ 170 แรงม้าพร้อมแรงบิดที่เพียงพอสำหรับการบรรทุกผู้โดยสารเต็มคันหรือการเดินทางไกล ระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดตอบสนองได้อย่างนุ่มนวลและต่อเนื่อง รองรับการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองได้เป็นอย่างดี ระบบกันสะเทือนถูกออกแบบมาเพื่อซับแรงกระแทกได้อย่างมั่นคง ให้ความนุ่มนวลแม้ต้องวิ่งบนถนนครุขระ ขณะเดียวกันยังมีระบบความปลอดภัยขั้นสูง เช่น ABS ESC ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมการทรงตัวและถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร การควบคุมพวงมาลัยไฟฟ้าใหม่ทำให้การเลี้ยวรถมีความแม่นยำมากขึ้น ถึงแม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่แต่การขับขี่ก็ไม่ยุ่งยากอย่างที่คิด แถมยังให้ความรู้สึกเสถียรแม้ใช้ความเร็วสูงบนทางหลวง และยังประหยัดน้ำมันมากขึ้นจากเทคโนโลยีปรับปรุงการเผาไหม้และระบบเกียร์ใหม่ สำหรับราคาของ Hyundai H350 Minibus 2025 นั้นจะขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกและจำนวนที่นั่ง โดยราคาประมาณเริ่มต้นอยู่ที่ 2.3 ล้านบาท และอาจสูงไปจนถึงราวๆ 2.9 ล้านบาทสำหรับรุ่นที่มีอุปกรณ์ครบครันและที่นั่งจำนวนมาก ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับความจุ ความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่ให้มา สรุปแล้ว Hyundai H350 Minibus 2025 เป็นรถมินิบัสที่ออกแบบมาอย่างลงตัวทั้งภายนอกที่ทันสมัย ภายในที่หรูหราและกว้างขวางรวมถึงสมรรถนะการขับขี่ที่มั่นใจและปลอดภัย เหมาะกับทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์ การเป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่ หรือแม้แต่การรับส่งผู้โดยสารแบบ VIP หากคุณกำลังมองหารถมินิบัสที่ครบเครื่อง คันนี้ถือว่าน่าสนใจอย่างมาก